แต่นั่งรถเป็นง่ายกว่า นั่งรถต้องไปคนที่รู้ใจหรือคนที่เข้าใจหรือคนคนเดียวนะ แต่พลิ้วไปคนเดียวเทศท่ามกลางป่าเนี่ยมันจะลิ้วเลย เหมือนอาจารย์ถ้าเดินขึ้นคนเดียวแล้วเดินในป่ามันจะเป็นตลอดทาง ถ้ากลางคืนเสียงจิ้งหรีดอะไรมันจะหลอมมันจะหลอมทำให้ความรู้สึกของเรานี่มันหลุดออกไปจากโลก นั่นคือสมาธิสมาธิไม่ต้องบังคับไม่ต้องไปบังคับปุ๊บต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง มันเป็นสมาธิที่ไม่ต้องมีตัณหาหรืออุปทานเข้าไปยึดอารมณ์แต่มันเป็นการวางอารมณ์ทั้งมวล แต่อย่างอารมณ์พุทโธอย่างนี้ไปฝึกกันนี่ก็ไปฝึกกดอารมณ์ไว้อารมณ์ไว้แล้วก็กูต้องทำกูต้องทำให้ได้กูทำไมมีมึงมีกูกูจะนั่งให้ถึงเวลาเวลานั่นเวลานี้มันก็เลยมี มีคอกนะมันมีคอกคือมีทิฏฐิกับอุปทานเข้าไปยึดเป็นสมาธิที่ผสมกับทิฏฐิกับอุปทานกับตัณหาอยากแข่งอยากอวดอยากให้เขาว่าดีอยากให้คนชมอยากให้ได้อยากให้สู้ได้มันก็เลยเป็นตัณหาทิฏฐิ แต่ถ้านั่งรถจะเป็นง่ายกว่า และตาเราถ้าดูดูเข้าไปจะเห็นทุกสิ่งมันวิ่งผ่านวิบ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 มันก็เสื่อมไปสิ้นไปกระทบแล้วเสื่อมไปสิ้นไปอย่างเงี้ย ถ้านั่งอย่างนี้มันยังไม่ชัด นั่งรถต้องนั่งคนเดียวด้วยนะหรือไปก็ต้องนั่งได้กัลยาณมิตรที่มีธรรมะด้วยแล้วคุยกันไป แล้วมันจะเป็นตลอดทาง สมาธิในการนั่งรถเป็นเป็นได้ง่ายกว่าในการนั่งสมาธิธรรมดา เพราะมันมีอารมณ์ที่ปล่อยวางตลอดไงมีกระทบกระทบแล้วผ่านไป กระทบทางตาเนี่ยมันก็วิ่งผ่านรูปอะ เสียงหูแล้วก็ไอ้ลมที่มันกระทบทางผิวหนังก็วิ่งผ่านวิบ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  แล้วเสียงเราก็ไม่ไปนู่นไงมันก็ผ่านปุ๊บมันตลอด มันเดินทางมาแล้วผ่านตลอด นี่บอกเผื่อเขาจะทดลองดู แต่ถ้าเจ้านั่งรถไปกับเรานะตอนออกไปเนี่ยเราจะบอกให้เจ้าเป็นสมาธิทันทีเลย เราจะบอกวิธี แต่ตอนเช้าเช้าที่ว่าที่นะเจ้ามานะ ครั้งเดียวก็ได้ผลเลย ง่ายยิ่งกว่าอันอื่นหมด ไปนั่งให้ร้อยวันก็ก็สู่ไอ้นั่งนั่งรถไม่ได้ ฝึกสมาธินั่งรถง่ายกว่า พอนั่งตอนนี้คุณมันจะหลับมันจะสลึมสลือเพราะอากาศมันถ่ายเทหรือทึบๆทำคนแต่ก็หายใจมีก๊าซของพิษของแต่ละคนเข้าไปนะ มันก็ไปสูดเอาของเก่าๆของแต่ละคนไป คราวนี้มันก็เสียเลยเอาสูดของเสียเข้าไปและอารมณ์ก็เสียในคนที่เสีย เพราะถ้าในธรรมจะนั่งรถมาที่ว่าเช้าๆลองดูถ้ายิ่งหมอกยิ่งชัดเลย หมอกอะไรชีวิตเหมือนกับเมฆหมอก อารมณ์พอใจไม่พอใจเหมือนเมฆหมอกกระทบแล้วก็ผ่านไปจะเห็นหมอกมันวิ่งผ่านไปตอนที่รถ ขึ้นขึ้นไอ้วิ่งดูตรงนั้นใช่ไหมหมอกวิ่งผ่านแล้วกระทบรถแล้วก็ผ่านกระทบรถแล้วก็ผ่านกระทบทางเนี้ย ทางตัวเราเนี่ยมันจะเย็นหมดทั้งตัวเลยแล้วก็หลอมเลยหลอมแล้วดูดเอาพลังนั้นเข้ามาดูความเย็นน่ะ เอตังสันตังเอตังปณิตังธรรมชาติประณีตธรรมชาติสงบระงับ ธรรมชาติมันมีอยู่แล้วไงคือสงบระงับอยู่แล้ว เห็นไหมเมฆที่มันวิ่งผ่านหมอกมันวิ่งผ่านใช่ไหม วิ่งผ่านหน้ารถเราไปวิ่งวูบก็ผ่านไปเหมือนอารมณ์น่ะ อารมณ์พอใจไม่พอใจกระทบแล้วก็ผ่านกระทบผ่านรถมันก็ไม่ติดในหมอกหมอกไม่ติดในรถคนไม่ติดในหมอกหมอกไม่ติดในคน อารมณ์ทั้งหลายมันก็ไม่ติดกันเหมือนกับใบไม้เนี่ย ใบไม้มันรับแสงแดดมาแต่พลังงานชีวิตของมันสดชื่นแล้วมันก็ไม่เก็บเอามากเกินมันไม่สะสมไม่โลภเหมือนคน คนมันสะสมให้ลูกให้ผัวให้เมียกูให้บ้านให้รถกู มันสะสมมันมันเกิดตัณหาคือสะสม แต่ต้นไม้ไม่สะสมเขาถึงสดชื่นแบบอิสระ แม้แต่ฝนที่ตกลงมาเขาไม่สะสมเอามากเขาเอาเฉพาะไว้เลี้ยงตัวเขา สายลมก็เหมือนกันต้นไม้เขาก็รับเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ยึดมั่นสายลมพอผ่านแล้วก็ก็ผ่านไป สายลมแสงแดด และสายฝน ต้นไม้รับได้หมด แต่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้าเราลองทำแบบนั้นกระทบอะไรกระทบแล้วเราผ่านไปมันจะสง่างามสูงขึ้นอย่างนี้ มันจะเด่นขึ้น แต่เข้าไปมีฝนกูจะยึดเอาแดดกูจะยึดเอาลมกูจะยึดเอาได้เรื่อง มันเป็นทิฏฐิกับตัณหา ทิฏฐิก็คืออยากให้มันเป็นอย่างนี้ตัณหาก็อยากให้เป็นอย่างนี้ทิฏฐิคือต้องเป็นอย่างนี้ ทิฏฐิความเห็นของเราไง